ประทับมรณะบทที่35ขอทานประหลาด หนึ่งเซียนเกาะเทพเจ้ากว่าตามมายังบริวารเกาะเทพเจ้าที่นอกห้องโถงทั้ง10 กว่าคนกล่าวว่าพี่ท่านย้ายบอกเจตนาการมาอย่างตรงๆเกาะเทพเจ้าแม้ไม่มีคนควรคู่กับการพบผ่านท่าน แต่ยังไม่ถึงกับเป็นคนรักตัวกลัวตายถูกสยบข่มขู่จนหวาดหวั่น ขอทานชรากระทั่งหางตาก็ไม่เหลือบแลไปกล่าวว่าอาศัยท่านกับคิดเรียกหาฉันพี่น้องกับขอทานเฒ่าหรือดูถ้าหากขอทานเฒ่าไม่ตบท่านสักหลายชาติพวกท่านคงยิ่งมายิ่งลำพองพยองแล้ว หนึ่งเซียนเกาะเทพเจ้า คุณแค้นจนร่างสระริกเทพทาก็ผุดลุกขึ้นกล่าวว่าอย่างนั้นเล่าฮูควรคู่กับการเรียกหาฉันพี่น้องกับท่านหรือไม่ ขอทานชรากล่าวเสียงเย็นชา อาศัยท่านก็ไม่คู่ควร ยามนั้นดาวนิงามงังเง็กหมุยชักชวนมารดางังเง็กเอี้ยงบอยหงเหลงอีย่องยงลุดมาเช่นกันแสดงแน่ชัดนางเกรงว่าคนในห้องโถงรับสถานการณ์ไม่ได้คิดเร่งรุดมาช่วยเหลืออีกแรงหนึ่ง งังเง็กเอี้ยงพอเห็นท่งเทนขีเปิดเผยโฉมหน้าแท้จริงก็รอบวางใจลงสาวเท้ามาถึงข้างกายท่งเทนขีก้มศีรษะต่ำนิ่งเงียบงันไร้วาจาท่าทีที่สำนึกผิดชวนให้ผู้คนสมเพศเวทนาจนจับจิต ท่งเทนขีมองหน้าโดนีซึ่งประทับเงาอันลึกล้ำอยู่ในห้วงดวงใจของตนแวบหนึ่ง ต้องรอบทอดถอนใจตอนนี้ตนยังสามารถกล่าววาจาใดได้ หนึ่งเซียนเกาะเทพเจ้ามีประสบการณ์ช่ำชองขอทานชราแม้สยบผู้คนจำนวนมากได้แต่ฝ่ายตรงข้ามใช้วิชาฝีมือใดมันก็ดูไม่ออกสำนึกว่าพลังฝีมือของขอทานชราบรรลุถึงขั้นสุดยอด มันไม่ใช่คู่มือฝ่ายตรงข้ามเด็ดขาด ยามนั้นเบื่อหน้ามายังเทพทากล่าวว่า ผู้อื่นบุกรุกรังควานเกาะเทพเจ้ามิกล้ารบกวนให้ท่านลงมือเทพทาหัวเราะฮาฮากล่าวว่า ฝ่ายตรงข้ามกับทั้งเล่าหูก็มิเห็นอยู่ในสายตาหรือยังจะให้เล่าหูหดหัวในกระดองเต่าเป็นที่เย้ยหยันใยภัยของผู้คน ประมุขเกาะเทพเจ้าดูจากสถานการณ์ก็ทราบว่าเลวร้ายยิ่งรีบกล่าวว่า บิดาเทพทาผู้อาวุโสขอให้เรารับการแนะนำจากฝ่ายตรงข้ามก่อนเถอะ เทพทากล่าวเสียงเย็นชา แม้เจ้ากลืนกินยาเม็ดพลังสำรองฟื้นฟูพลังฝีมือดังเดิมแต่ไม่ได้เหนือล้ำกว่าผู้น้องเท่าใดยังคงอยู่จัดการเรื่องหลังเถอะ ความหมายในวาจาเท่ากับบอกว่าการหักล้างครานี้ฝ่ายก่อเทพเจ้ายากจะได้ชัยโดยนิสัยอันทนงถือดีของเทพพุทธากับกาวาจาเช่นนี้ระดับฝีมือของผู้มานับเป็นที่คาดคำนวณได้ ในบริเวณนอกจากท่งเทียนขีแล้วทุกผู้คนล้วนหน้าแปรเปลี่ยนไปขอทานชรากล่าวเสียงเย็นชาดูท่าการท่องทะเลของขอทานเท่าครานี้หาประโยชน์มิได้บนเกาะเทพเจ้ามิมีคนคู่ควรกับการพบผ่านเราเอาเถอะขอทานเท่าจะฉกฉวยโอกาสนี้จัดการพวกเจ้าจนยอมพร้อมใจ หนึ่งเซียนเกาะเทพเจ้ากล่าวว่า อย่างนั้นเราออกไปประลองกันที่ลานกว้างหน้าห้องโถง นั่นต้องเปลืองเวลาเดินเหินอีกหลายก้าวมิสู้พิสูจน์ฝีมือกันในที่นี้ น้ำคำยโสโอหังสุดที่จะทนรับฟังได้หนึ่งเซียนเกาะเทพเจ้าเลิกคิ้วหมายกล่าววาจาท่งเทนคีพันแค่นเสียงว่า ท่านเห็นว่าบุคคลประเภทใดจึงคู่ควรกับการพบผ่านท่านขอทานชราไม่ได้เรือแพรมากล่าวเสียงเย็นชาเด็กน้อยเจ้าถามไทยขอทานเท่าหรือถูกต้องขอทานชราอึ้งไปวูบแผ่นแยกเขี้ยวหัวเราะเป็นขาแรกกล่าวว่า เด็กน้อย ออกเยโสโอหังแต่ก็รู้สึกหนักแน่นเข้มแข็งขอทานเท่าจะไม่ถือสาหาความเจ้าที่กล่าวก้าวร้าวขอเพียงเป็นคนที่เราเห็นว่ามีศักดิ์ศรีอยู่บ้างก็คู่ควรให้เราพบผ่านท่งเทนขีลงมือขวาเข้าไปที่อกเสื้อหยิบประกาศสิทธานฝาออกสะบัดซัดไปได้ยินเสียงดังฉึกสามง่ามสีม่วงนั้นปักตึงอยู่ในพื้นหินเบื้องหน้าขอทานเท่าห่างเพียง2 เชีย สามง่ามจมลึกเข้าไป3 นิ้วโผล่พ้นแต่ส่วนด้ามถือดวงตาที่ครึ่งหลีครึ่มลืมหมองมัวของขอทานชฎาพันศาสตร์ประกายวาววับดุจสายฟ้าเงยหน้าขึ้นช้าๆเพ่งมองท่งเทนคีกล่าวว่าขอทานเท่ามิได้มาเสียเที่ยวเปล่าประกาศสิทธานฟ้าปรากฏขึ้นในวงนักเลงอีกคราจริงๆเด็กน้อยคือท่งเทนคีกะมัง มิผิดมิทราบข้าพเจ้าคู่ควรกับการพบผ่านท่านหรือไม่ขอทานชราสำรวจดูท่งเทนคีตลบหนึ่งแล้วกล่าวเด็กน้อย เจ้างามสง่ายิ่งนอกจากนี้ขอทานเท่าดูไม่ออกว่ามีสิ่งใดเหนือล้ำกว่าปุถุชนทั่วไป แต่คำนวณตามเกียรติภูมิประกาศสิทธิ์นี้เจ้านับว่ามีศักดิ์ศรีเพียงพอท่งเทนขีกล่าวเสียงเย็นชา แล้วท่านทราบหรือไม่ว่าเจ้าของสถานที่นี้มีความสัมพันธ์ใดกับข้าพเจ้าวาจาประดานี้คิดกอบกู้หน้าให้กับหนึ่งเซียนเกาะเทพเจ้าและเทพพระสุธาขอทานชรากับกล่าวว่า คงจื้อแม้มีบิดาแต่ผู้เป็นบิดาหาใช่ปราชญ์ผู้รู้โสดาบันเด็กน้อยเข้ามาเถอะความหมายในวาจาระบุว่าคนบนเกาะเทพเจ้าแม้เป็นญาติอาวุโสท่งเทนคีแต่ไม่มีคุณค่าแก่การยกย่องนับถือท่งเทนคีแค่นหัวเราะอย่างเย็นชาคิดสืบเท้าไปมือขวาพันถูกมือนุ่มนิ่มเย็นเฉียบข้างหนึ่งขวากลุ่มไว้พอเบือนหน้ามองก็ประสานศพกระดวงตางังเง็กเอียง ตาคู่งามของงังเง็กเอียง คอด้วยหยาดน้ำ ขยับเขยื่อนริมฝีปากชั่วขณะจึงกล่าวอย่างขวยเขิน ท่านอนุญาตให้ข้าพเจ้ากุมมือท่านหรือไม่ท่งเทนคีไม่ตอบคำกล่าวว่า ท่านซูบซีดอิดโรยไปไม่น้อยงังเง็กเอียงกล่าวเสียงสั่นเครือ แต่ข้าพเจ้ายังมีชีวิตอยู่ท่งเทนคีบีบมือเย็นเฉียบนั้นกล่าวว่า ทั้งหมดล้วนหวังให้ท่านดำรงชีวิตอย่างรื่นเริงเช่นการก่อน ท่านไม่ควรสร้างความผิดหวังแก่ทุกผู้คน งังเง็กเอียงก็มิสะลงสะอึกสะอื้นเบาๆกล่าวว่า หากแม้นข้าพเจ้าตายไปแต่เนิ่นๆท่านคงรู้ซึ้งถึงความสำนึกผิดของข้าพเจ้าแต่ข้าพเจ้ากลับไม่ตายจึงไม่อาจตีแผ่ออกมาท่งเทนขีปลายตาไปยังสตรีงามกลางคนซึ่งจับจ้องมองตนแวบหนึ่งกล่าวอย่างจริงใจ คนมักมีวันผิดพลาดครอบครัวอันสมบูรณ์พูนสุขมิได้ก่อขึ้นโดยคนสองคนข้าพเจ้าภาวนาให้ท่านมีครอบครัวอันพร้อมพักหากแม้นท่านยังไม่คลายใจ ลงโทษตัวเองตลอดเวลา ครอบครัวของท่านจะเกิดความบกพร่องเป็นที่ผิดหวังของข้าพเจ้ากล่าวพลางคิดคลายมือจากไปงังเง็กเอียงก้าวอย่างร้อนรุ่ม เทียนคีข้าพเจ้าเป็นอิสตรีเหตุการณ์ที่ผ่านมาไม่ใช่ความเข้าใจผิดเพียงเล็กน้อยหากเป็นปมปัญหาที่จะตัดสินชีวิตข้าพเจ้า ท่านไม่ควรดื้อรั้นไป ควรทราบว่าชีวิตของท่านยังสำคัญกว่าชีวิตพวกเราทั้งสี่อีกจบคำคายมือที่เย็นเฉียบออกอย่างแช่มช้าเทพทากล่าวเป็นความในว่าต่อให้มันร่วมมือกับหนึ่งเซียนเกาะเทพเจ้า ยังไม่อาจเอาชัยขอทานชราท่งเทียนคีกับคิดเข้าหาขอทานชรายังไม่สร้างความร้อนรุ่มแก่นางนัก ท่งเทียนคีกับก้าวเนิบนาบเข้าหาขอทานชราหยุดยั้งระยะห่างจากประกาศสิทธิฐานฟ้าสองเชียกล่าวว่าหากท่านไม่ถือสาข้าพเจ้าต้องการถอนประกาศสิทธิ์กลับคืนขอทานชรากล่าวเสียงเย็นชา หากแม้นขอทานเฒ่าถือสาเล่าท่งเทนขีเค้นเสียงว่าข้าพเจ้าก็ต้องถอนกลับคืนฮ่าฮ่าฮ่าคารมอันหมดจดหนักอย่างนั้นเจ้าลงมือเถอะท่งเทนคีแค่นหัวเราะอย่างเย็นชาก้มกายลงตะปบขวาประกาศสิทธิสถานฝาสีหน้าสงบเยือกเย็นปราศจากแววตื่นเต้นตึงเครียดแม้แต่น้อยขอทานชราเหลือบเห็นเช่นนั้นต้องสถานใจวูบ ความคิดดูแคลนศัตรูสลายคายไป เพ่งมองประกาศสิทธิสถานฟ้าบนพื้นคำหนึ่งขึ้น วงนักเลงร่ำลือว่าเด็กน้อยนี้เรียนรู้วิชามังกรขนดบัดนี้ดูจากบุคลิกอันเยือกเย็นของมันคล้ายมีฝีมือบรรลุถึงขั้นสูงสุดเรากลับมิอาจไม่ระวังขณะคุ้นคิดมือขวาท่งเทนขีห่างจากประกาศสิทธิสถานฝามิถึง5 นิ้วตาสุกใสพันสัตว์ประกายลดข้อมือขวาตะปบใส่ประกาศสิทธิ์ด้วยรับความเร็วดุจสายฟ้าขอทานชราพันย่อกายลงตวาเสียงเย็นชาเจ้าลืมเลือนขอทานเฒ่าไปแล้ว มือซ้ายกางนิ้วทั้งห้าออกขวากลุ่มชีพจรมือขวาท่งเทียนขีปฏิกิริยาย่อกายลงยื่นมือออกของมันขายไม่อาจจำแนกลำดับก่อนหลังได้ด้วยท่วงท่าอันฉับไวของท่งเทียนขีกับมิทันตะปบถูกด้ามสามง่ามก่อนท่งเทียนขีระมัดระวังแต่แรกว่าฝ่ายตรงข้ามต้องลงมือขัดขวางแต่ไม่คิดถึงว่ากับว่องไวปานนี้ต้องใจหายวาบลงกล่าวว่าข้าพเจ้าไม่ได้ลืมเลือนท่าน มือขวาที่ตะปบใส่สามง่ามพันพลิกวูบคร่ากลุ่มชีพจรข้อมือซ้ายของขอทานชราที่ลดต่ำลงอาศัยหลักตีโต้สยบการจู่โจมขอทานชราใจสถานหวั่นไหวยกมือซ้ายขึ้นมือขวากับขวาใส่ข้อมือฝ่ายตรงข้ามที่พลิกหงายขึ้นแทบเป็นวินาทีเดียวกันมือซ้ายท่งเทนขีเทยืนปราดออกจากแง่มุมที่คาดคิดไม่ถึงมาก่อนชิงคร่ากลุ่มชีพจรข้อมือขวาของขอทานชราพริบตาที่เร็วกว่าประกายไฟทั้งสองฝ่ายพากันหดมือกับราวนัดแนะกันไว้มิว่าผู้ใดก็ไม่อาจมีเปรียบกันท่งเทนขีเงยหน้ามองขอทานชราที่เบื้องหน้าและอยู่ในท่วงท่าย่อกายต่ำลงกล่าวว่า ข้าพเจ้าจะลงมือบ้างแล้วขอทานชราแค่นหัวเราะกล่าวว่า อย่าได้คิดข่มขู่ขอทานเฒ่าเราผู้เฒ่าความจริงก็เป็นปรมาจารย์ข่มขู่ขวัญผู้คนท่งเทนขียื่นมือซ้ายไปอย่างแช่มช้าใจกลางฝ่ามือแปรเปลี่ยนเป็นสีเขียวเรืองรองวงแหวนลูกมังกรขนดบนนิ้วกลางก็แดงฉานสดใสอย่างแช่มช้ามือซ้ายท่งเทนขียืนถึงเหนือสามง่ามบนหลังมือปรากฏกรงเล็บสีดำของขอทานชราคุกคามอยู่ขอเพียงท่งเทนขีลดข้อมือลงขอทานชราก็จะคร่ากลุ่มชีพจรข้อมือของตนวินาทีนั้นมือซ้ายท่งเทนขีพันลดลงวูบขอทานชราก็แค่นเสียงอย่างเย็นชามือขวากดกระหน่ำลงไปพลังการกดดันที่คล้ายขุนเขาถล่มทลายพันโถมทับลงท่งเทนขีสถานใจวูบพลิกข้อมือซ้ายหงายฝ่ามืออย่างกระทันหันผลักขึ้นสู่เบื้องบนพอดีปะทะกับฝ่ามือของขอทานชราแววเสียงระเบิดเบาๆขอทานชรารู้สึกสถานที่ข้อมือร้องโพ่งว่า เฮอคงอิ่นเยี่ยปะทะฝ่ามือกลางอากาศ นี่เป็นหลักวิชากำลังภายในชั้นสูงสุด ยามผลักสะบัดฝ่ามือจะปรากฏกำลังภายในทะลักทลายไปตามใจนึก สามารถจู่โจมศัตรูในระยะใกล้ไกลในเสียงอุทานของขอทานชราท่งเทนขีพันกลางนิ้วทั้งห้าออกอาศัยสภาวะลดข้อมือลงซึ่งเกิดจากการปะทะฝ่ามือใช้นิ้วชี้นิ้วกลางคีบด้ามถือของสามง่ามถอนขึ้นจากพื้นแล้วยืดกายขึ้นขอทานชรายังคงย่อกายลง แงนหน้ามองท่งเทนขีชั่วขณะพันกล่าวว่า คำล่ำลือในวงนักเลงผิดพลาดไปแล้ว ทุกผู้คนเห็นท่งเทนขีลงมือประสบผลขายสามารถระบายความขุ่นแค้นจากอก เทพพุทธาแค่นหัวเราะกล่าวว่า เหลือสหายในวงนักเลงประเมินพลังฝีมือท่งเทนขีสูงส่งเกินไป ขอทานชรายืดกายขึ้นสายหน้ากล่าวว่าขอทานเท่าหมายความว่าประเมินต่ำทรามไป หากมันทราบว่าอนุชนรุ่นหลังของบูริมกลับมีระดับฝีมือถึงขั้นนี้คงปรากฏกายออกมาพบท่งเทนขีแล้วท่งเทนขีสถานใจเล็กน้อยหรือมันที่ขอทานชราเอ่ยถึงเป็นศัตรูของหัตถโลหิตหุนคงดังนั้นกล่าวเสียงเย็นชา มันใช้ท่านมาทดสอบอย่างความตื้นลึกหนาบางของข้าพเจ้ากระมังเฮ้อมันยังไม่คู่ควรเด็กน้อยขอทานเท่าเห็นว่าสมควรไปยังกลางลานกว้างหน้าห้องโถงแล้วกล่าวจบมีรอรับฟังวาจาท่งเทนขีก็สาดพุ่งไปยังลานกว้างท่งเทนขีขยับสองไหล่วูบถลันตามติดไป ยืนหยัดในระยะห่างจากขอทานชราสามเชียทุกผู้คนในห้องโถงล้วนตามติดออกมา ดาวนิงามทั้งสี่สีหน้าเคร่งขรึมไม่สบายใจ ล้วนเกงกำลังตะเตรียมพร้อมพักท่งเทนขีเพ่งตามองขอทานชรากล่าวว่า แล้วท่านจะพิสูจน์ความเหลื่อมล้ำต่ำสูงอย่างไร พวกเราต้องประลองฝีมือกันจริงๆ เจตนาการมาของท่านชัดเจนยิ่งเยี่ยงนี้ไม่ใช่รู้ดีแต่แซงถามหรือขอทานชราหน้าเคร่งเครียดลงกล่าวว่า เจตนาการมาของขอทานเท่าเพียงเพื่อดูว่าผู้ครอบครองประกาศสิทธิ์ในปัจจุบันสามารถทำรงกิตติภูมิประกาศสิทธิสถานฟ้าโดยไม่เสื่อมเสียชื่อเสียงของหลวงจีนชราได้หรือไม่ท่งเทนขีหน้าแปรเปลี่ยนเล็กน้อยกล่าวว่า ข้าพเจ้ามั่นใจว่าไม่ทำให้กิตติภูมิหุนคงท่านผู้เฒ่ามัวหมองไป หลวงจีนชราที่ขอทานเท่าเอ่ยถึงหาใช่หุนคงไม่ หุนคงยามกิตติภูมิหัดโลหิตมาคราหนึ่งแล้วดีที่มันรู้สึกไม่ได้พบประกาศสิทธิฐานฟ้าติดตัวท่งเทนคิดสถานใจอย่างรุนแรงโพ่งว่า หมายความว่าประกาศสิทธิ์นี้มิใช่หุนคงท่านผู้เฒ่าจัดสร้างขึ้น มิผิดมินำซ้ำฉายาหัดโลหิตก็ไม่ใช่อาศัยพลังการฝึกปรือของมันทำลงคงอยู่เด็กน้อยเจ้าเคยได้ยินคำห้าเท่าแห่งบูริมหรือไม่ ท่งเทนคีได้ยินคำห้าเท่าแห่งบูริมเมื่อเที่ยงวันนี้เองตอนนั้นตนเข้าใจว่าหมายถึงบุคคลเยี่ยงหนึ่งเซียนเกาะเทพเจ้าสองปาดเมฆผิว ยามนี้จึงทราบว่าผิดพลาดแล้วงงงันวูบจึงกล่าว เคยได้ยินมาแต่บุคคลในห้าเท่าคงไม่ใช่คนที่ข้าพเจ้าคาดคิดไว้ขอทานชราขายทราบความในใจท่งเทนขีปลายตาไปยังหนึ่งเซียนเกาะเทพเจ้าและเทพพุทธากล่าวเสียงเย็นชา พวกมันยังไม่คู่ควรเป็นห้าเท่าการก่อนประกาศสิทธานฝาที่สามารถทรงอิทธิภูมิในวงนักเลง หาใช่อาศัยความสามารถของหุ่นคง เพียงแต่สี่เท่าแห่งบุริมบังเกิดความกริ่งเกรงต่อเล่าตัวพี่ใหญ่มิมีผู้ใดคิดเสนอหน้าออกจัดการหุ่นคงมิคาดหุ่นคงกับลงมือพิทักษ์ธรรมสังหารลูกศิษย์หลานศิษย์ของสี่เท่าไปมิน้อยจนได้ฉายาหัตถ์โลหิตและชักนำเพศภัยถึงแก่ชีวิตในที่สุดหุ่นคงได้มรณภาพในวันขึ้น15ค่ำเดือน7เมื่อ6ปีก่อนท่งเทนขีแม้ยังไม่ทราบเรื่องราวเกี่ยวกับห้าเท่าจนกระจ่างชัดแต่ก็กล่าวอย่างสะทกสะท้อนว่าที่แท้หุนคงท่านผู้เฒ่าล่วงรู้ชะตากรรมตัวเองตั้งแต่แรกจึงฝากฝังประกาศสิทธิสถานฝาตกทอดฉายาหัตถ์โลหิตแก่ข้าพเจ้า บัดนี้ข้าพเจ้าเพิ่งทราบว่าท่านผู้เฒ่าต้องการให้ข้าพเจ้าทำลงคดีภูมิทั้งสองสิ่งไว้ขอทานชรากล่าวเสียงเย็นชา เด็กน้อยเจ้าเข้าใจเหตุการณ์ง่ายได้เกินไป เกียรติภูมิหุนคงขังกระโนนแม้กระเดื่องดังแต่ฉายาหัตถ์โลหิตยังไม่สถานสะเทือนวงนักเลงเช่นบัดนี้ ประกาศสิทธิสถานฝาเมื่ออุบัติซ้ำ สี่เท่ารับรองไม่ปล่อยปะละเว้นเจ้า ท่งเทนขีตาสาปกายอำมหิตกล่าวว่า ข้าพเจ้าก็ต้องการพบผ่านพวกมันนั่นเนื่องเพราะจนบัดนี้เจ้ายังไม่เคยพบผู้หนึ่งผู้ใดในสี่เท่าดังนั้นจึงกล่าวเช่นนี้ ท่งเทนขีทราบความหมายในวาจาของฝ่ายตรงข้ามดีอดสถานใจมิได้กล่าวว่า พวกมันคงมีไม้ตายที่สถานฝาสะเทือนดินกระมังขอทานชราไม่ตอบคำปาดฝ่ามือไปทางขวากดใส่หินใหญ่ซึ่งอยู่ห่างจากที่นี้5 วาได้ยินเสียงดังบึม หินใหญ่ก้อนนั้นแหลกสลายเป็นเศษเล็กเศษน้อยกลับกลายเป็นกองกรวดดินสุมอยู่ท่งเทนขีหน้าแปรเปลี่ยนไปกล่าวว่า ท่านก็เป็นหนึ่งในห้าเท่า หาใช่ไหมแต่ขอทานเท่าทราบระดับฝีมือของห้าเท่าเป็นอย่างดีเด็กน้อยพอเห็นแก่ไมตรีของสหายเก่าก่อนขอทานเท่าต้องทวงถามประกาศสิทธิสถานฝามา หรือท่านคิดทำลงกิติภูมิประกาศสิทธิ์แทนขอทานชราตาสัตประกายช่วงโชติแต่แล้วสลายวับกล่าวว่าขอทานเท่าสำนึกตัวดียอมรับว่ามิอาจต้านรับพวกมันได้ท่งเทนขีเน้นเสียงว่า ไม่ว่าอย่างไรท่านมิอาจทวงถามประกาศสิทธิ์ไป ฉายาหัตถ์โลหิตของข้าพเจ้าไม่ต้องการอาศัยผู้ใดเป็นกำลังหนุนทั้งสิ้น เมื่อเป็นเช่นนี้ไม่ต้องกล่าวมากความเจ้าตะเตรียมรักษาประกาศสิทธิ์เถอะ ท่งเทียนคีขบคิดแล้วกล่าว ท่านมาด้วยเจตนาดีข้าพเจ้าไม่สมควรลงมือบัดนี้ใหญ่ไม่ดูว่าข้าพเจ้าสามารถพิทักษ์ประกาศสิทธิ์นี้ได้หรือไม่ จบคำหันกายไปมือซ้ายกดใส่กองหินนั้นแต่ไกลแล้วรั้งกลับในฉับพลันปฏิกิริยานี้รวดเร็วเกินไปทุกผู้คนเพียงเห็นท่งเทนคีกดมือไปวูบขอทานชรากับเห็นชัดตาว่าท่งเทนคีกดมือวูบวาบติดต่อกันสามคราสีหน้ามันพันแปรเปลี่ยนไปโพ่งว่า เฮอคงช่วยหมวยขยี้วัตถุกลางอากาศนับว่าฝึกปือหลักวิชามังกรขนดถึงขั้นสุดยอดทุกผู้คนพอฟังพากันกวาดตาไปยังกองหินถึงกับตะลึงลานกับที่กองหินนั้นยังกองสมกันในสภาพเดิมแต่ปรากฏรอยประทับฝ่ามือกึ่งกลางเป็นรูปมังกรขนดประทับเรียงรายกันสามรอยรอยฝ่ามือจมลึกไปในเนื้อหินเกือบครึ่งนิ้วนับเป็นฝีมือที่น่าแตกตื่นนัก ขอทานชราพันหัวเราะฮ่าฮ่ากล่าวว่า ปากาสิทฐานฝาเล้นหายจากวงนักเลง6 ปีขอทานเท่าก็ซุกหัวหดหางมา6 ปีบัดนี้เพิ่งมีโอกาสยืนหยัดอย่างผ่าเผยเด็กน้อยหากขุนคงทราบว่าปากาสิทฐานฝาตกอยู่ในเงื้อมือบุรุษหนุ่มที่มีพลังฝีมือเหนือล้ำกว่ามันขุนคงในตำหนักพญายมย่อมต้องหัวเราะก้องกังวานกว่าขอทานเท่าแน่นอนท่งเทนคีกล่าวอย่างตื้นตันใจว่า แม้มีทรัพย์นับอนันต์อยากพบผ่านผู้รู้ใจขุนคงท่าบุตรเท่าแม้ตายไปสามารถมีผู้รู้ใจเยี่ยงนี้ก็นอนตาหลับได้ เทพพุทธาเบือนหน้ามายังหนึ่งเซียนก่อเทพเจ้ากล่าวว่า ห้าเท่าเร้นกายมา50 ปีเท่าอันดับหนึ่งคือฮุดซิมเซี่ยงซือหรือคนผู้นี้คือยอดคนประหลาดอันดับหนึ่งแห่งแผ่นดินฉายาเทียนซิมไกวขึกขอทานสำราญลม หนึ่งเซียนก่อเทพเจ้ากล่าวว่า เล่าหูก็คาดคิดเช่นนั้นแต่ในวงนักเลงเคยร่ำลือว่าคนผู้นี้เสียชีวิตไปอีกประการทุกครั้งที่เคลื่อนไหว มันล้วนพกเทียนเพกเง็กเกียงไม้ไผ่มรกตติดตัวแต่ครานี้หามีไม่ยามนั้นขอทานชราสงบเยือกเย็นลงไม่น้อยตบไหล่ท่งเทนคีกล่าวว่า เด็กน้อยขุมกำลังพวกเราตอนนี้แม้ไม่อาจเทียมเทียบพวกมันแต่ก็สามารถเสี่ยงสักคราเราสองไปหาพวกมันกันเถอะท่งเทนคีกล่าวว่าสำหรับค่ำคืนนี้ผู้เยาว์ยังไม่อาจไป อีกประการโดยอายุสูงวัยของผู้อาวุโสติดตามผู้เยาว์ท่องเที่ยวในวงนักเลงรู้สึก เดวในงามงังเง็กหมุยและพวกทั้งสี่ฟังว่าขอทานชราเร่งเราท่งเทนคีจากไปล้วนสาวเท้าออกมาอย่างไม่สบายใจ ขอทานชราอ้าปากหมายถามไถ่เหตุผลพอดีเห็นโดนีทั้งสี่ก้าวตรงมาสีหน้าพันแปรเปลี่ยนเล็กน้อยก้าวเป็นเชิงแดกดันว่าขอทานเฒ่ากับลืมว่าเจ้ายังเป็นบุรุษหนุ่มพวกนางก็งามสขานจริงๆนับเป็นวาสนาอันสุขสมท่งเทนคีทราบว่าฝ่ายตรงข้ามไม่เข้าใจเจตนาของตนดังนั้นสะกดข่มจิตใจไว้แงหน้ามองขอบฟ้าประจิมคราสายันกล่าวว่า บิดามารดาจบชีวิตบนเรือกลางท้องทะเลเอี่ยเอี้ยทอดสังขารอยู่ต่างแดนท่งเทนคีมีแต่บ้านรกร้างไม่มีวาสนาใดพึงเสพอีกขอทานชราเพิ่งรู้ซึ้งถึงชาติกำเนิดท่งเทนคี ดวงตาทอประกายเสียใจขึ้นวูบกล่าวว่า นับว่าขอทานเฒ่าก้าวผิดพลาดไปพอเพื่อไถ่ถอนความผิดขอทานเฒ่าจะก่อสร้างบ้านอันสุขสมให้กับเจ้าพึ่งขาดคำพันเห็นเงาคนถลันวูบวาบแม่ทีชราผมขาวมือถือไม้ไผ่เขียวขจีเขาหน้าเปี่ยมแววเมตตาการุณนางหนึ่งและเลี้ยวลงที่หน้าห้องโถงเทพทาพอกวาดตาไปยังไม้ไผ่เขียวขจีนั้นเห็นหัวไม้ไผ่สลักอักษรโบราณสามตัวซุ่งเทียนซิมสุขสำราญลมต้องโพ่งว่าไม้ไผ่มรกต คนผู้นี้คือขอทานสำราญลมจริงๆยามนั้นแม่ชีชราสาวเท้าถึงเบื้องหน้าขอทานชราใช้สองมือยืนส่งไม้ไผ่มรกตออกไปกล่าวอย่างนอบน้อม ผู้เยาว์ขอน้อมคืนไม้ไผ่ให้โบยหงเหลงผ่านเรียกคำซือแปอาจารย์โถมไปยังอ้อมอกแม่ชีชราหนึ่งเซียนก่อเทพเจ้าเทพพุทธาก็รุดมาขอขมาขอทานชราที่ล่วงเกินเพราะไม่รู้จัก หนึ่งเซียนก่อเทพเจ้ากล่าวว่า ขอน้อมเชิญผู้อาวุโสเข้าสู่ห้องโถงขอทานสำราญลมกลับไม่ตอบคำเบือนหน้ามายังท่งเทนขีกล่าวว่า คืนนี้เจ้าคิดสะสางเหตุการณ์อย่างไร อาทิตย์ลาลับฟ้าถือเวลาพักจันทราปฏิบัติการผู้เยาว์คิดขอให้ผู้อาวุโส ตึงสถานการณ์อยู่ที่นี้ส่วนผู้เยาว์จอกไปดูราดลาวเอาเถอะเราเมื่อบอกว่าจะสร้างบ้านอันสุขสมให้กับเจ้าย่อมต้องยงเกี่ยวกับเรื่องในที่นี้เจ้าไปได้แล้วก้าวพางกว่าตามายังโรนีทั้งสี่แวบหนึ่งท่งเทนคีเบิร์หน้ามากล่าวกับมุกเกาะเทพเจ้าว่าอีแปะข้าพเจ้าคิดไปสังเกตการหากไม่มีเรื่องจะกลับมาในบัดดล จบคำหันกายสู่ภายนอกดาวนีงามงังเงกหมุยสามโหดให้พิภพคิดติดตามไปขอทานสำราญลมพันลองว่า หากพบผ่านพลทหารต่ำซามพวกเจ้าแม้ไม่ตามไปมันก็จัดการได้หากเผชิญคนมีฝีมืออยู่บ้างแม้สู้ไม่ได้มันก็สามารถผะจากมาพวกเจ้าหากคิดติดตามไป หลังแต่สร้างความภาวะกังวลแก่มันจบคำตบคายจุดให้กับงังเกี่ยมหงและบริวารเกาะเทพเจ้าที่ถูกสกัดจุดอยู่หนึ่งเซียนเกาะเทพเจ้าแม้ไม่เคยพบพานขอทานสำราญลมแต่ทราบว่าคนผู้นี้มีนิสัยใจคอประหลาดพิกล มิอาจวัดคำนวณด้วยเหตุผลธรรมดา ดังนั้นไม่กล้ากล่าวมากความโบกมือบงการทุกผู้คนเข้าสู่ห้องโถงจัดโต๊ะสุดารอต้อนรับอยู่ก่อนท่งเทียนคีพอพ้นจากลานตึกโลดแล่นไป100 กว่าวาสำรวจสภาพการเล็กน้อยแล้ววิ่งตะบึงสู่เนินดินที่สูงจากระดับพื้นอยู่ห่างประมาณ300 วาแห่งหนึ่ง ที่แท้นอกจากหน้าผาด้านหลังแล้วต้องนับที่นั้นมีทะเลสูงที่สุดสามารถเห็นทุกซอกมุมบนเกาะด้านหน้าอย่างถนัดชัดตาขอบฟ้าประจิมที่แพรวพรายเริ่มมืดสลัวลงลมทะเลหอบจนต้นหญ้ารอบบริเวณไหวโอนเอ็นไปมาที่ไกลตาแววเสียงรอกคลื่นสาดซัดสู่ฝั่งดังครืนครั่นตลอดลายทางเงี่ยหูฟังซุ้มเสียงรอบข้างแต่ไม่เห็นเงาร่างผู้คนไม่ได้ยินซุ้มเสียงผิดปกติต้องคำนึงอย่างสงสัยใจ สองปาดเมฆผิวและมวลหมู่บริวารที่ร่วมทางมาล้วนจบชีวิตพักจันทาเมื่อคิดบุกขึ้นเกาะในตอนนี้ย่อมต้องจัดการกำลังกระจายตามจุดต่างๆฉะไหนจนบัดนี้ยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆขณะค้นคิดบรรลุถึงข้างเนินเขาแล้ว เห็นรอบบริเวณปรากฏโขดหินและเกะระกะ มีที่อย่างเท้าทรงกายมากมายหลายแห่งท่งเทียนคีสำรวจดูทำเลรอบบริเวณตลบหนึ่งแล้วก็โดดปราดขึ้นบนเนินดินสองเท้าเพิ่งสัมผัสพื้นบริเวณพันมาเกิดเสียงแค่นหัวเราะเย็นชาจะเยียบขึ้นท่งเทียนคีกวาดตาไปรอบข้างเห็นหลังโขดหินปรากฏชายชราปกเสื้อปักรูปเดือนซึ่งเสี้ยวสีขาวถลันออกมาสองคนประกายตาสี่สายจับจ้องมองมาเป็นจุดเดียวท่งเทียนคีกล่าวอย่างเยือกเย็น ทำเลที่สูงตะง่านงำเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ทุกผู้คนคิดช่วงชิงสหายทุกท่านคงล่วงหน้ามาระยะหนึ่งกะมัง ชายชราด้านตรงข้ามแค่นเสียงกล่าวว่า ในเมื่อทราบว่าตัวเอี้ยเรียกตัวเองเป็นเจ้านายใหญ่ล่วงหน้ามาที่นี้เด็กน้อยเจ้าไม่ควรรุดมาหาที่ตายหากข้าพเจ้าไม่รุดมาจะให้ผู้ใดส่งทุกท่านไปยังปรภพ ชายชราทั้งสองเดือดดาลเป็นการใหญ่ชายชราหน้าผากมีแผลเป็นทางขวามือเสยะยิ้มกล่าวว่า ความตายกลายเหนือศีรษะยังคุยโอโอ้อวดอันใดเด็กน้อยยายไม่เหลียวดูสภาพรอบกายบ้างท่งเทียนคีกระทั่งหางตาก็ไม่ชำเลืองแลกล่าวว่า บนยอดเนินมีพื้นที่กว้างขวางไม่น้อย หากทอดซากศพท่านทั้ง8ไว้คงยึดพื้นที่ไม่มากเท่าใด ที่แท้นอกจากสองชายชราที่ปรากฏกายขึ้นในบริเวณยังมีผู้คนเร้นกายอยู่อีกท่งเทียนคีสดับฟังจากเสียงลมหายใจพวกมันก็คาดคำนวณได้ว่ามีอีก6คน ยามนั้นเบื้องหลังท่งเทียนคีแววเสียงดังว่า เจ้าผู้เยาว์หากทอดร่างเป็นซากศพคนเดียวจะยึดพื้นที่น้อยกว่าจบคำพลังกดดันอันหนักหน่วงขุมหนึ่งกดกระแทกมาถึงจุดเง็กสิมหัว ห่างไม่ถึงครึ่งนิ้วถ้าจู่โจมรวดเร็วว่องไวจนผู้คนไม่ทราบสมควรหลบเลี่ยงอย่างไรได้